อีก ว่า อะไรนะ ไม่เล่น ไม่มีอารมณ์เล่นแล้ว อะไร ไม่อะไม่มีอารมณ์เล่นอะไรสักทั้งนั้นอะ เพราะคนเมื่อกี้อะ ไม่ไม่ไม่เอาไอ้เด็กเมื่อกี้มาพูดดิ อย่างนี้ โอ๊ยเย็นมากพอแล้ว สุดจะทนแล้ว แม่งกูถามชื่อ มาได้ยังไงกูถามก่อน อายุเท่าไหร่ก่อนกูถามจริง ปากแซบเหลือเกินมารยาทก็ไม่มีสันดานก็ต่ำ กูถามจริงมีเพื่อนคบด้วยเหรอนิสัยอย่างเงี้ย บอกมันเปิดไมค์ดิ ไม่สันดานอย่างนี้มันพูดใครดีไม่ได้หรอก อารมณ์เหมือนพ่อแม่ไม่สั่งสอนถึงสั่งสอนก็คือมันเป็นตามสันดานอะ มึงพูดคนอื่นอย่างนี้มันไม่ได้คิดว่ามึงเท่นะกูถามจริงมึงคิดว่ามึงเท่ปะล่ะ อะไรอะไรมึงเปิดไมค์ดิพิมพ์ ไม่คือเขาคุยกับมึงดีๆไงแล้วดูมึงตอบเขา กูไม่ได้คิดว่ากูเป็นผู้หญิงกูทำอะไรก็ได้ ถามจริงรู้จักมาได้ไง รู้จักกับมันได้ไง น้องแท้ๆเหรอ โอ้โหพี่กับน้องสันดานโคตรต่างกันอะ บอกน้องเขาไปบำบัดนะจริงๆอาการเริ่มหนักแล้ว ไม่คือมันเครียดไปแล้วไงมันไม่มีอารมณ์เล่นเลยตอนเนี้ย มันไม่พออะ ไม่อะ ไม่ต้อง